โอ้
ปวดซะเนาะ
อุ้มไตสิมันมีอยู่ตีถ้ากิน
โอ้ก็จะคอยหาไปนี่ละค่ะ
สะพอนเข้าเจ้ามาเที่ยวกระดอกกระเดียเนาะ
เบิดดอกเห็ดไหม
เฮ้ย งาม
เต็มตาบ่จ้า
แซ่บกรอบด้วยจ้ะเห็ดละโงกแดงพี่น้อง
ผู้ใดกินแกงเห็ดมื้ออื่นนี่โชคดีแท้
ได้กินเห็ดละโงกความเด้อพี่ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บเห็ดนาแลได้จ้ะพี่น้องนี่ นาแลนาม่อมจ้ะพี่น้องนี่ อืม แข็งแข็งอยู่จ้ะเน่าถิ่มกับมีจ้ะงามๆอยู่จ้ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาไปเก็บทั้งนั้นดีจ้ะเก็บบ้างไปก่อนจ้ะไป โอ้แข็งดีสองดอกพี่น้อง นี่ งามงาม ไปเดี๋ยวไปใส่ตากันจ้ะเดี๋ยวจะเก็บเอาอีกโอ้นี่นี่ เก็บอีกก้อนจ้ะเก็บอีกก้อนจ้ะนี่นี่นี่อีกดอกนะ ชึบนี่ เห็ดนาแหละ เห็ดนาแหละเห็ดน้ำม่อม อึบนี่ นี่จ้ะเดี๋ยวไปใส่ตาก่อนจ้ะ งามอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง สิพ่อได้แกงอยู่ได้นี่จ้ะพี่จ้ะ เนี่ย พี่พี่พี่อยู่ในพี่ ในพี่ นี่ยาพี่อึบ นี่ นี่จ้ะ มีบ่อถจีน โอ้แต่เสียดายเถอะมีจะวันเนา บ่ได้มาเบิ่งหลายค่ะทุกคนมีแต่ยากมีแต่ยากยากยาก ยากน้ำกล้วยน้ำงัว ยากน้ำงัวจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกดีเลยติ งามบ่จ้ะพี่น้อง เออแต่เสียดายแท้ หมดแล้ว
ได้มองละสองดอกสามดอก
นี่จ้า
เก็บมาละเตียนไกล
ดอกนึงจ้ะทุกคน ห่างๆพูน พูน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 เห็นละ เอาได้บ่นี่เอาได้บ่นี่ ดอกนี่ เออเอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง โอ้อ่อนอยู่จ้ะ โอ้ผุนดอกนึงเห็นแล้วโอ้คือห่างเถอะวะ อู้อู้ดอกตูมดอกตูมดอกตูม นี่มันมีดอกตูม พูน พูน ห่างห่าง ห่างเอาห่างเอา นี่ นี่
พุ่นพุ่นข้างหน้าพุ่น
กันนั่นละเห็นอยู่
นี่อีกดอกนึงจัง
เห็นว่าดอกตูมดอกตูม
ขวามือนี่นะ นั่นเด้
ก็ยัง
ใบไม้ใต้ใบไม้ขวามือนี่
ใส
นั่น่ละนั่นละ
นี่สองดอกอะ พอได้อยู่ โอ้ยเนาะ ฝนมันตกใส่จ้ะพี่น้อง พอได้อยู่พอได้อยู่หาอีกหาอีกเห็ดเฮา ได้แกงแล้ว
ดอกงาม
หน้าแรงงามงาม เป้าหมายเขามีไว้ พุ่งชนเดี๋ยวไปต่อจ้ะ ตัดเห็ดใส่กันกัน บางบางเนาะน่ะแหลนก็บ่ใหญ่คือของเขาเห็นของเขาเก็บแหมเอ้ยเห็ดกอแดง
ตาเฮ็ดทิ้งไว้ทิ้งไว้บ้านผู้ใหญ่บ่
ห่วย
ฝากไว้แล้วเนาะถ้าเห็นคน
นั่นไปฝากไว้ร้านลูกชิ้นน่ะ
เออเออแม่นแม่น
ถ้ามีคนซื้อขายเราเด้อสองร้อยว่าซั่น
ตัดขาไว้ให้เขาเห็นพอ เกาบ่
ให้เขาหาบัดนี้
อืมเกาบ่
มันเอามาแต่ไสเอามาแต่ไสสิว่าตินะ งามอยู่เด้อล่ะจ้ะทุกคนเฮ็ดอีหยังนั่นมันหนังงัวบ่น่ะ
งัว หนังงัวหนังงัวโอ้ยหนัง
เฮ็ดทานพอดอกเดียวเขารอนั่นดำปีๆอยู่น่ะ
อืม
จะได้จะว่าเฮ็ดทานมีดอกเดียวโอ้เงือดไหล
คือดำแต่อันนี้
เน่าติ
ของข่อยส่วนมากข่อยตัดแล้ว
จ้าทุกคน ให้น้องสาวพี่หนูตัดขา ใส่กระตากันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว สิพาเบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายเต็มตาบ่ แล้วก็สิไปกันต่อจ้ะไปหาเห็ดปวกต่อจ้ะทุกคนมื้อนี้ เลาะป่าจ้ะจ้าทุกคนจ้า
อืม
เต็มตาเลยจ้าทุกคน มันหมานจ้า เห็ด รวมจ้าทุกคนเห็ดไข่เห็ดข้าวแป้งเห็ดหนาม่อมหนาเมาเห็ดหนาแหล่จ้าพี่น้องนะคะ
ทาน
เห็ดทานได้สำนีก็ดีใจเลยจ้ะพี่น้องบ้านพี่หนูบ่ค่อยมีจ้ะ นี่ไปเข้าไปหากันต่อจ้าพี่น้อง น้องสาวพี่หนู
บ่มีกระตาใส่
เอา ใส่ โอ้ยเนาะ
บานเบิดด้วยอันนี้ก็เห็ดปวกตาบเฒ่า
นี่ปกตาบเท่า แต่เสียดายแท้ โอ้ยดูเน่าละ
เน่าเบิด
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดละโงกจ้าทุกคนไป เบิ่งทุกคนจ้า มา โอ้ยเดี๋ยว น้องสาวห้องวุ้ยวุ้ยผลแสดงว่าคุณพ่อเห็ด รอก่อนรอก่อน แป๊บนึง ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เก็บก่อนเดี๋ยว เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปหาน้องเขาห้องหูแสดงว่าหลาย โอ้ยคนนั้นมันกู้เดี๋ยวพ่อเห็นน้ำเขา อืม จ้าพี่น้องเทตาเขา บานบานเขาก็เอาอืม ไปแกงเห็ดรวมจ้าพี่น้อง นี่ไปไปหาน้องสาวน้องสาวฮู้ฮู้แล้วไป
พุ่นเดี๋ยวนี้จะอยู่ฮู้ฮู้อยู่ฮู้ฮู้
เบิ้งอันพุนแจ็คฟอตแจ็คฟอตแจ็คฟอต น้องสาวพี่หนูฮู้ฮู้ฮู้พะนะเดี๋ยวเบิ้งพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวมาแกงนึงเดี๋ยวมาแกงนึงพี่น้อง กี่ท้ายรูปจังไหนจังกี่งามเอา เอา
คอยเสียดายขามันเอาขามันก่อน
เอาเถอะเอาเถอะ
ขามันเป็นหยังแข็งกระโดดอยู่ขามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปจักบาทก่อน
ดูดิ โผดเนาะ
ถ่ายรูปจักบาทก่อนพี่น้อง
เงาอืดเอืดเลย
บาทโถ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ สังว่าพ่อแถวอู้สังว่าพ่อดอกตูมเนาะ แม่ว่าเหลือเขาเฉพาะเขาเที่ยวกระดอกกระเดีย
เดี๋ยวจะอยู่ฮู้อยู่ฮู้อยู่ <laughs> งาม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
เอาทุ่มพุนกันติเดี๋ยวแป๊บนึงสินะบานเฮาก็เอาเด้อจ้าบานเฮาหายากอึดอยาก <laughs> เฮ็ดอึดจ้ะพี่น้องแต่ได้กินอยู่แต่อึด อืม
อืมมันดู แถวงามแถว
อ่อนซ้อนหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแต่อันนี้ก็นะเดี๋ยวเอาให้มันงามอ่อนซ้อน เอา โอ้
ปวดซะเนาะ
อุ้มไตสิมันมีอยู่ตีถ้ากิน
โอ้ก็จะคอยหาไปนี่ละค่ะ
สะพอนเข้าเจ้ามาเที่ยวกระดอกกระเดียเนาะ
เบิ
เฮ้ย
ดดอกเห็ดไหม
งาม
เต็มตาบ่ตัว
แซ่บกรอบด้วยจ้ะเห็ดละงูกแดงพี่น้อง
ผู้ใดกินแกงเห็ดมื้ออื่นนี่โชคดีแท้
ไปกินเห็ดละงูกพร้อมเด้อพี่ แสดง
บานเบิด
เขาหาพ่อพอตรงนี้เนาะ
ขอยเห็นดอกเนา
อืม
กลับไปเบิ่งกันเด้อกันนะ เห็นกินคืนอยู่บนมาบานปลือ บ่มีตุ่มเลยมีแต่บานเบิด
ดีใจแล้ววันนี้ไปบ้านได้แล้วเต็มสองตา
พอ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  บ่มีตาใส่ละ
ตาหนึ่งเอาเสียงไว้อยู่
บ่เป็นหยังเลยบ่มีตาใส่ตามาสองอัน ตาสองอันหน่อยๆนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้เห็ด
อืม ป้างามแท้อันนี้
โอ้ฟินฟินครับแต่ไม่ดอกตูมครับแต่สวย
ฟินฟินครับพี่ ถ้าแม่นดอกตูมกำลังสุกโลกเนาะถึงสิงามคักว่ะ นู่นน่ะโอ้โห
มันหัวตะบานมื้อนี้นะ
พี่น้องเอ้ย มันก็หัวตะบานสาวนี่แหละเฮ็ดน่ะนะ
เต็มตาแล้ว
โอ้ยแจ๋ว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 
อือหือดอกนี่ดู
อืมงาม ขายังแข็งยังดีเลย
อืม
อืม เต็มตาละพี่น้อง
ยุงก็บ่ได้ฉีดยา
เขามาอยู่หน้ารถพุ่น
อืมบ่ได้มีเวลาฉีด
จักยากหยัง
อืม อืม
เทิงๆจะเบิ่งว่าหมดแล้วแม่นบ่
อืมบ่มี
อืม
มัด
ว้าวยกตามา
เต็มตา
ยกตามาอวด สิ
เต็มตาเห็นบ่ปะว่าแล้ว
เอ้ย พ่อแกงแล้วบาทนี่
มองหันได้จักดอก
สี่ดอกจ้าทุกคนจ้าตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยจ้าทุกคนจ้านี่จ้า อ่า ตัดขาแต่งเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ท่านในเบิร์ดได้จ้าคุณในกระตายอีกพี่น้องคุณ นี่จ้ะ ผลงานสองคนพี่น้องนะคะ ได้เห็ดสารพัดเห็ดเลยจ้าได้เห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดไข่เขียว เห็ดนาแลเห็ดอุ่งนก อันเห็ดข้าวแป้งเห็ดละโงกจ้าทุกคนละโงกขาวเอ่อละโงกเหลืองละโงกแดงจ้าพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ มันมันจ้าสองคนพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่แกงหม้อใหญ่ๆแซ่บๆจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้าบ๊ายบายจ้า